เจหรือเจนทอมกาครับ วันนี้นะครับมีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับเป็นรถ D segment นะครับผมขวัญใจชาวไทยของเรานะครับนั่นคือ Honda Civic นะครับผมเป็นโมเดลปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมในในส่วนของเขาเรียกกันว่า Civic FC นะครับอันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับเป็นตัวรองท็อปเนาะปีที่ได้ไปนะครับปี ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นปีสุดท้ายของทาง Civic FC นะครับก่อนดูคลิปเต็มรบกวนเลยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับต้องบอกเลยนะว่า Civic เนี่ยผมมีทั้งหมดเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้นะปี ยี่สิบห้า เนาะมีทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด Generation นะครับซึ่งอันนี้คือตัว Generation ที่ สิบ ของทาง Civic นี่ครับผมคือโฉม FC แล้วก็ถัดไปเป็นตัว FE นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับโฉมก่อนหน้านี้ครับเป็นโฉม Gen เก้านะหรือว่าโฉม FB นั่นเองนะครับจะมีความเปลี่ยนไปเลยนะครับผมจากดีไซน์รถซีดานใช่ไหมครับดูแบบว่ามีความคลาสสิกหน่อยนะดูภูมิฐานหน่อยใช่ไหมครับพอโฉม FC ปุ๊บคุณผู้ชมครับมันได้ความสปอร์ตมาเลยนะครับผมเพราะว่า ด้วยบอดี้รถใช่ไหมครับรูปทรงต่างๆเนี่ยทำให้รถมันดูโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวนี้นะผมจะพาชมรอบคันเลยนะว่า Civic FC คันนี้ครับสภาพจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็บอดี้เป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ภายในออปชันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าสีดำเป็นสีที่หายากนะครับเมื่อเทียบในมือสองสีดำหายากมากนะครับอันนี้ได้สีดำมาเป็นดำเดิมโรงงานนะครับ อันนี้เป็นบอดี้เดิมนะยังไม่ได้ทำการอัปเกรดอะไรให้นะครับผมเป็นเดิมโรงงานเลยเป็นตัว minor change นะครับนะ minor change สังเกตผมจะแจ้งเสมอนะครับผมสังเกตง่ายๆดูจากภายนอกนะครับผมก็คือบริเวณตรง fog lamp ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับผมแล้วโดยกันชนด้านหลังจะเป็นโครเมียมอันนี้คือ minor change นะครับวิธีการดูเบื้องต้นนะแต่มันมีวิธีการดูอีก นะครับอ่ะ ดูนี่ก่อนไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบ projector lens นะครับมีไฟ daytime มาให้ทางด้านล่าง นะฮะไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดอยู่นะจ๊ะอยู่ในโครมเดียวกันกระจังนะครับผมสีโครเมียมตัดสีสีดำสวยงาม นะฮะไฟ fog lamp เนี่ยเดิมๆอ่ะเดิมๆโรงงานนะครับผมไฟตัดหมอกเนี่ยยังไม่มีมาให้นะครับอันนี้เราอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับติดตั้งไปให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะจ๊ะ อ่ะมาดูด้านข้างของตัวรถกันครับคุณคุณมาดูนะครับแม็กสิบหก สี two-tone นะครับผมกับ Civic มันสวยจริงๆนะครับสภาพพร้อมใช้เลยนะครับหรือถ้าเกิดอยากให้ผมใส่เป็นแม็กแต่งเนาะขอบ สิบเจ็ด นิ้วก็บอกผมได้ผมอัปเกรดเพิ่มเติมให้นะครับส่วนถัดไปครับนี่ไฟข้างนะครับมีมาให้อยู่นะจ๊ะของเดิมโรงงานในส่วนของโช้คนะครับอันนี้โช้คเดิมเนาะยังไม่ได้ทำการโหลดนะเป็นโช้คทุกอย่างเลยเป็นสต็อกนะครับ default เดิมโรงงานหมดเลยนะครับสีดำสีบางรอบคันนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะจ๊ะมือเปิดครับเป็น smart keyless มือเปิดนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะถ้าตัวถ้าตัว E เนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถถ้า อี แอล เป็นตัวสีโครเมียมนะครับอ่ะสอดมือเข้าไปปลดล็อกรถครับหรือจะกดปุ่ม Honda Access ครับเพื่อเป็นการล็อกรถก็ทำได้ แบบนี้ครับเนี่ยชอบมากอ่ะดูโครงสร้างกันคุณคุณมาดู นะฮะโครงสร้างเป็นยังไงบ้างนะครับ โครงสร้างต่างๆนะครับผมเป็น arch spot ต่างๆอยู่ครบ นะฮะถ้าศัพท์ทางรถมือสองเราเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่ากระดูกงูนะครับ อ่ะส่วนต่อไปนี่ครับผมรถของ Honda นะจะมีส่วนตรงนี้ครับเพจเนาะอันนี้เพจเดิมโรงงานต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับไม่มีสีเปื้อนใดๆทั้งสิ้นเนาะ น็อตเสาบีเดิม รวมไปถึงครับน็อตประตูหน้าก็เป็นน็อตเดิมไม่มีรอยแกะขยับเช่นเดียวกันครับ แล้วเราไม่ได้รับการปากเปล่านะครับผมเรามีส่วนของ inspection ให้นะครับจากบริษัทชั้นนำเพื่อรับประกันว่านะครับรถของเราทุกคันนะครับย้ำว่าทุกคันเลยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อหรือว่ากรอใหม่นะครับหากตรวจพบเจอนะจ๊ะยินดีรับซื้อคืนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูโครงสร้างแถวสองกัน นะฮะ อึ๊บ อ่ะดึงมานะครับดูเลยโครงสร้างต่างๆนะเดิมๆเลยคุณผู้ชมครับสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ถ้าเกิดวิธีการเปิดฝาถังอ่ะอันนี้เสริมมาหน่อยแล้วกันเพราะผมไม่ได้พูดนานละ ของ Honda นะครับจะมี Civic FC เอฟ อี Accord ด้วย Gen สิบนะครับก็คือด้านในอ่ะมันจะไม่มีไม่มีปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับต้องกดอย่างนี้นะ แบบนี้นะครับกดได้เลยแต่ถ้าเกิดเราล็อกรถอยู่จะกดไม่ได้นะอ่ะล็อกรถครับ กดไม่ได้ ปลดล็อกรถครับ กดได้ นะครับนะอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อบางท่านไม่รู้นะครับซึ่งผมคือหนึ่งในนั้นนะเอาจริงผมก็ไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกนะครับอ่ะด้านท้ายคุณผู้ชมครับ ไฟเบรก C shape แอล อี ดี นะครับกล้องส่องถอยไม่ได้เชฟมีมาให้แล้วแต่ตัดในส่วนของ Park Sensor ไปนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบเลย เปิดฝาท้ายขึ้นมาคุณผู้ชมครับ ตามสไตล์รถซีดานนะครับกว้างขวาง นะครับกว้างขวางเลยใส่ของต่างๆได้จุใจนะครับเปิดมาดูหลุมอะไหล่นะฮะ ยางอะไหล่เดิมอุปกรณ์ต่างๆเดิมนะครับผมแล้วก็ซีลหลุมอะไหล่ต่างๆนะครับเดิมโรงงานไม่มีในส่วนของการทำสีตกแต่งตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยงาม ฝากระโปรงท้ายสวย จิกไปนะครับมีรอยเล็บ ประมาณนี้นะครับอ่ะไปดูด้านขวามือกันนะครับ วันนี้ผมจะพาชมรอบคันเลยนะจ๊ะอ่ะล้อเริ่มจากล้อนะครับผมฝั่งนี้ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทนะครับผมด้านในโช้คเดิม นะครับสี บางรอบคัน ล็อกเร็วซะด้วยนะฮะอ่ะมาดูโครงสร้างกันก็มาดู นะครับ อ่ะเปิดมาชมดู โครงสร้างต่างๆนะครับเดิมโรงงานสนิทเนาะ สวยงามนะครับอันนี้ดูเบื้องต้นเนี่ยดูมาสามบานแล้วก็คือ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับสวยงามนะฮะอ่ะดูบานบานหน้ากันเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บก็จะดูห้องเครื่องต่อนะครับ โครงสร้างต่างๆนะครับผมสวยๆเนียนๆชิดๆแบบนี้เลย นะครับสติ๊กเกอร์ อยู่ครบนะครับ เสา B เดิม เสา A เดิมนะครับตรงประตูหน้าเดิม นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอนะเปิดเครื่องยนต์ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับเครื่องยนต์นะครับผมเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรครับ รหัสเครื่องคือ อาร์ สิบแปด เนาะนะครับ มี วี เทค ให้นะครับ ระบบวาล์วแปรผันของทางทาง Honda เนาะนะครับถ้าเกิดเราเป็นสาย Honda จะทราบดีว่าเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมอันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ นะครับผม หนึ่งจุดแปด ลิตรเนาะและเครื่อง อาร์ สิบแปด นั่นเองเนาะมี วี เทค ให้นะครับระบบวาล์วแปรผันของทาง Honda นะครับก็คือทำให้การขับขี่เนี่ยประหยัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอบสนองทันใจมากยิ่งขึ้นในรอบปลายนะครับอ่ะดูโครงสร้างคุณผู้ชมนะครับ สี บางเดิมนะครับ สีบางเดิมแบบนี้ นะครับน็อตไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะสวยงามมากดูดิ น็อตไม่มีขยับเลยคานหน้านะครับเป็นอาร์คเดิมนะครับ เห็นไหมสติ๊กเกอร์ตรงคานหน้าอยู่ครบนะครับกิ๊บล็อกไฟ เดิม นะครับเดิมหมดเลยนี่ น็อตต่างๆนะสวยๆเลยนะครับบอดี้เนียนมากคันนี้นะอย่างว่าแหละรถเป็นรถปีใหม่เนาะรถปียี่สิบเอ็ดสภาพสวยงามมากนะครับฝากระโปรงนี่บาร์โค้ดของทาง Honda อยู่ครบนะ แต่ถ้าเกิดตัว E ชมกันนี่เห็นไหมตัว E เดิมๆโรงงานจะไม่มีฉนวนกันความร้อนมาให้นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะเราไม่ได้เอาออกนะอ่ะจิกไปมีรอยเล็บนะครับ ประมาณนี้ครับห้องเครื่อง พวกของเหลวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราดูแลให้คุณผู้ชมครับ วันรับรถนะครับเดี๋ยวเราดูแลเรื่องของเหลวให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้น้ำมันเกียร์ให้นะครับเมื่อถึงระยะนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงก็อาจจะยังไม่เปลี่ยนให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านเอ๊ะก่อนไปดูด้านใน Civic โฉมเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาสามารถสตาร์ทรถผ่านกุญแจรีโมทได้นะครับวิธีการทำไม่ได้ยากครับกดปลดล็อกรถครับ กดล็อกรถครับ ปลดล็อกรถอีกหนึ่งทีครับล็อกรถอีกหนึ่งทีครับแล้วกดปุ่ม Engine Start ค้างไว้ประมาณสามวิครับ เท่านี้ครับรถเราก็จะสตาร์ทแล้วเนาะอ่ะไปดูด้านในกันนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับจากที่เราเนี่ยครับผมทำการสตาร์ทรถผ่านกุญแจรีโมทใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นมานั่งข้างในก่อน นะครับโอเคเบื้องต้นนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับแต่เราไม่สามารถเดินทางไปได้นะเราต้องทำการ run ระบบอีกหนึ่งรอบนะครับโดยการเหยียบเบรกครับกับกดปุ่ม push start อีกหนึ่งครั้งครับจะเป็นการ run ระบบต่างๆนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับแอร์ฉ่ำเลยขึ้นมานั่งเมื่อสักครู่นี้นะ warm มาคือแอร์เย็นเลยนะครับถามว่าประโยชน์ของระบบนี้มีดียังไงหนึ่งเลยนะครับสมมติเราไปทานอาหารเนี่ยครับแล้วก็จอดรถไว้ลานกลางแจ้งใช่ไหมก่อนขึ้นรถสักประมาณสักสามนาทีสองนาทีห้านาทีก็สตาร์ทรถ warm เครื่องไว้นะครับขึ้นมาในรถเนี่ย หนึ่งเลยจะได้ไม่ร้อนครับอันนี้ก็ข้อดีเลยจะได้ไม่ร้อนเนี่ยมีข้อเดียวที่ผมเจอนะมันจะไม่ร้อนแค่นั้นเองนะฮะตัวอื่นก็คือได้ได้เท่ <laughs> อันนี้ได้ได้เท่นะถ้าเกิดเราแต่งรถใช่ไหมท่อดังๆเนาะนะครับสตาร์ทรถวุ้มนะได้เท่นะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะมาดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะสังเกตเห็นไหมเบาะคุณผู้ชมครับภายในของเจ้า Civic อ่ะ มันจะมีทั้งหมดสอง สองสีหนึ่งจะมีสีเบจสีนี้นะครับก็เป็นอีกอันนึงเป็นตัวสีดำนะครับซึ่งเบาะสีเบจเนี่ยจะอยู่ในรถสีดำของทาง Honda Civic นะครับซึ่งอันนี้เป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้านะครับแต่ผมมองว่านะเบาะผ้าสีเบจอันนี้คุณผู้ชมครับสวยมากสวยเลย นะฮะเป็นปรับแบบ manual นะยังไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะครับทั้งสองฝั่งเลยนี่ปรับ manual นะ ปรับได้ปกติทุกอย่างนะครับแต่จากที่ขึ้นมานั่งเนี่ย การมองต่างๆเนาะทัศนวิสัยต่างๆเนี่ยโอเคเลยนะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือข้อเสียไหมผมมองว่าเป็นเสน่ห์ของ Civic ก็คือเขาเนี่ยจะมีการเบาะของเขานะจะมีความกดพื้นนิดนึงจะมีความเตี้ยนะครับถ้าเกิดคนที่มีอายุเยอะมีปัญหาทางด้านหลังหรือหัวเข่าอาจจะไม่ไม่มีความสุขในการใช้งาน Civic อันนี้เรียนตามตรงนะเพราะว่าจะขึ้นลงลำบากเพราะรถค่อนข้างเตี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นอย่างเราๆนะครับชอบแน่นอนได้ความสปอร์ตเนาะในงบประมาณกำลังดีนะครับคันนี้ออกห้างป้ายแดงเนี่ยประมาณ แปดแสนนะ พอเป็นมือสองครับราคาหายไปเยอะนะครับเหลือเพียงห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนอกเรื่องไปสักควรสมควรแล้วอ่ะดูด้านในกันนะครับพวงมาลัยคุณผู้ชมครับอันนี้จะต่างกับตัวของ อี แอล แล้วก็ อาร์ เอส อย่างชัดเจนนะวัสดุจะต่างกันนะครับอันนี้จะเป็นหนังยูรีเทนนะครับนะดีไซน์สามก้านเหมือนกันมีระบบ cruise control ให้เหมือนกัน multifunction เหมือนกันเชื่อมต่อมือถือได้เหมือนกันนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กิโลนะครับเป็นไมล์แท้ไมล์ศูนย์ไมล์เดิมนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะเห็นไหมตรงกลางจะเป็นดิจิตอลคุณผู้ชมครับนี่ให้ดูด้านในนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นดิจิตอลสังเกตตรงตัว P คุณผู้ชมครับตรงตัว P เป็นดิจิตอลนะแล้วก็เป็นส่วนของความเร็วเป็นดิจิตอลในส่วนตรงเข็มเนี่ยจะเป็นอนาล็อกอยู่นะครับนี่ผมกวาดให้ดู เห็นไหมตรงเข็มเป็นอนาล็อกอยู่นะครับด้านซ้ายขวาและการแจ้งรอบในส่วนการแจ้งน้ำมันความร้อนต่างๆก็เป็นเข็มอยู่นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร เอ็น เอ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้รอบเครื่องยนต์ถูกล็อกไว้ที่ สี่พัน รอบนะครับเลย รอบตัดเลย <laughs> นะฮะอ่ะขยับมาส่วนต่อไปครับบริเวณตรงแดชบอร์ดตรงกลางตรงนี้เนาะอันนี้เป็นจอเดิมโรงงานครับขนาดหกนิ้วนะครับยังไม่ touch screen อันนี้เป็นถ้าเกิดส่วนตัวผมมองว่า ควรเป็น touch screen ได้แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้จอเดิมโรงงานเขานะแต่เขาสิ่งที่มีเพิ่มมาจากตัวก่อน minor change นะครับก็คือเขามีกล้องส่องถอยให้ครับ ซึ่งตัวก่อน minor นะครับจะไม่มีกล้องส่องถอยมาให้นะอันนี้มีกล้องถอยมาให้แล้วนะครับที่สามารถเชื่อมต่อมือถือเราได้ผ่านระบบบลูทูธได้ผ่านเสียบสายแบบนี้ได้นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาต test เครื่องเสียงให้ฟังเล็กน้อยแล้วกันเนาะเรามาฟังเสียงเครื่องเสียงกันนะครับว่าเป็นประมาณไหนเนาะเรามา test เสียงกันครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวถามว่าทำไมเปิดนานไม่ได้ติดกลิตครับไม่คุ้มนะครับเครื่องเสียงกระหึ่มรอบคัน นะครับกระหึ่มมากนะครับเบสแน่นๆเลยจากฟังเมื่อกี้ใช่ไหมแค่ intro นะนะครับไม่อยากคิดตอนท่อนนี้เลยเต้เต้เต้จะเพาะขนาดไหนนะครับนะส่วนต่อไปครับผมนะส่วนต่อไปก็คือของเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับนี่ เข้าชิดทุกเกียร์นะครับ นี่ไม่มีกระตุกนะ นี่ทุกเกียร์เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะครับตั้งแต่ตัว E แล้วนะเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับ auto brake hold รวมไปถึงโหมด Econ นะครับผมมีมาให้แล้วเช่นเดียวกันเมื่อกดปุ๊บสัญญาณไอคอนจะขึ้นเหมือนกันตรงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ cup holder สองตำแหน่งแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีที่พักแขนนะเป็นวัสดุเป็นผ้านะครับสไลด์ปรับระดับได้แบบนี้นะครับเปิดมาความลึกนะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือได้นะครับ ตกใจโทรศัพท์ <laughs> นึกว่าไว้เจอไปโทรศัพท์ตัวเองนะอ่ะส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับคอนโซลกลาง วัสดุผมชอบนะครับ อันนี้เป็น soft touch นะ เป็น soft touch นะครับ ไม่ใช่พลาสติก เอ บี เอส อันนี้แจ้งให้ทราบเลยนะครับ ม่านบังแดด ทั้งสองฝั่งนะครับ มีกระจกมาให้ อันนี้มีพลาสติกยังไม่ได้แกะนะ ผมขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะครับ กระจกตัดแสงแบบ manual มีมาให้นะครับ กระจกออโต้นะครับผมคู่หน้าสองบานหลังเป็นไฟฟ้าได้เฉย ครบทุกอย่างแล้วสำหรับ Civic เนาะนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ว่าความกว้างขวางเป็นประมาณไหนครับอ่ะคุณผู้ชมครับ เราลองมานั่งแถวสองกันดูซิว่า feeling เป็นยังไงนะครับ ผมมานั่ง Civic มาหลายคันแล้ว แต่ผมชอบภายในของตัว E มากกว่าตัว อี แอล นะ เพราะว่าด้วยความเป็นเบาะผ้ามันจะมีการระบายอากาศได้ดี เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงๆอ่ะคุณคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิดเราจอดตากแดดใช่ไหมเบาะหนังอ่ะมันจะอมความร้อนมากกว่าเบาะผ้านะครับซึ่งเบาะผ้าข้อดีเลยก็คือถ้าเกิดจอดตากแดดใช่ไหมขึ้นมานั่งก็จะไม่ได้แบบสะดุ้งอย่างนี้นะครับสามารถพิงได้อยู่แต่ถ้าเบาะเบาะหนังนี่ไม่ได้เลยนะครับอ่ะ feeling ขึ้นมานั่งครับแน่นอนตามสไตล์ Civic ครับกว้าง นะครับเบาะผ้านุ่มมากนี่เหมือนโซฟาอยู่บ้านเลยนุ่มๆแบบนี้นะครับเป็นสีเบจสุดพรีเมียมครับสีเบจที่เบาะสีเบจที่แผงประตูสีเบจที่หลังคารอบคัน ทำให้ห้องโดยสารมันดูโปร่งมากยิ่งขึ้น ที่พักแขนนะครับเป็นผ้าเหมือนกันนะ มี cup holder ให้สองตำแหน่งแบบนี้นะครับ ตรงกลาง Civic อะเป็นรถที่นั่งตรงนั่งตรงกลาง ได้นั่งต้องนั่งท่าเนี้ย ถึงจะนั่งได้จริง อันนี้พูดแบบพี่น้องคุยกันเลยนะมันต้องเอนนิดนึงคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าเกิดนั่งหลังตรงนะครับเดินทางไกล อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเขาไม่มีหมอนรองคอมาให้ตรงนี้นะครับ ตรงศีรษะแถวกลางเนี่ยจะไม่มี นะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบไว้ก่อนเนาะ ถามว่า Civic FC ตัว E เหมาะกับใคร นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบความหวือหวามากนะครับ ต้องการแค่ตัว low ก็พอนะครับ ที่มีออปชันที่ใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันครบ Civic คันนี้ทำให้คุณได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบจอจอกลางของเขาเดิมโรงงานนะ ผมเปลี่ยนเป็นจอพวก Android ให้ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรานะครับไปสรุปราคากันครับ rate ผ่อนโปรโมชั่นนะครับที่ Regent จัดให้คุณในวันนี้ครับ และความคุ้มค่านี้นะครับผู้ชมจะได้ไปในราคาเนี่ยสุดพิเศษเลยเฉพาะคลิปนี้นะครับอยู่เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ กับ rate ผ่อนต่อเดือนนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หมื่น ต้นๆเนาะขึ้นอยู่เครดิตของลูกค้านะครับผม แล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะครับคันนี้ Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะโฉมสุดท้ายของ Civic FC นะครับ ใครจะเก็บรีบเก็บครับ ไม่มีมีมาบ่อยๆนะสีดำไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับ หากชอบคลิปแบบนี้นะครับ อยากได้เพิ่มเติม อยากผมแต่งอะไรคันนี้เพิ่มเติมแจ้งได้นะ ด้านล่างได้เลยครับ อยากใส่จอเปลี่ยนล้อทำให้ได้นะครับ add ไลน์ไปที่ วาย ที ดี Sense นะครับ หรือเบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง นะครับ ผมเจจาก Regent Home Car ครับ และทีมงาน Regent Home Car ทุกท่านนะครับ พร้อมดูแลลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ